นี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ญาติโยมเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็น พระวัดหนองฟาน ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง ศาลาพักร้อน หลังเล็ก ก็มีพระวีรศักดิ์ พระขาว หลวงพ่อแดงหลวงพ่อถังหลวงพ่อแดงหลวงพ่อบุ้ม แล้วก็พระวิเชียร ไหนพระนนท์ไปไหน เอาตัดเลยพระนนท์
เอาตลับเมตรอยู่ครับ
เอาเม็ดสองเม็ดเท่าไร
ก็เอาด้านวัดเถอะ
สองเม็ดเท่าไรสองเม็ดก็แบ่งครึ่งเถอะสองเม็ดอ่ะ สองเม็ดกับเม็ดหนึ่ง เอออ่าอ่านั่นแหละ ก็เป็นศาลาไว้สำหรับพัก อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นศาลาสังฆานุสรณ์ของพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาวัดหนองฟาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอนุสรณ์ไว้ในวัดหนองฟาน ทำเสร็จแล้วถ้ามีญาติโยมมีศรัทธาจะสร้างต่อไป
ไอ้โครงยังไงเขา
ก็
โครงแบบนี้
ทางวัดก็ยินดี
ก็นี่ก็ทำได้
ที่จะให้ญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพ
โครงแบบนี้นะ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเจริญพรเจริญสุข